อัน สวัสดีนะคะมามาเด้อค่ะมื้อนี้แม่ปูสิพาอั่นเข้าป่าหาเห็ดแล้วเด้อได้เลิกแล้วค่ะ ฝนตกดีแดดออกดีก็เลยสิเข้าป่าหาเห็ดกันเด้อ อัน ย่างสำรวจจะข้าวหนึ่งก่อนค่ะ เห็ดเอ้ยเห็ดอยู่ไสเนาะบัดที่นี้เนาะมาเถอะแม่ อันพ่อให้เห็นแต่ข้างหน้าให้ดีใจแล้วไปทางใดหมดแล้วเนาะ อัน ให้อันพ่อพ่อเขาพากันเลี้ยงเด็กน้อยค่ะมื้อนี้แม่ปูกับมา เข้าป่าหาเห็ดนี่แหละ ฝนตก หมู่บ้านมื้อก่อนนี่แล้วป่ามันซุ่มอยู่ค่ะก็เลย เห็ดเป็นตะออกดีก็เลยพากันมาเก็บเห็ด พอได้ค่าขนมค่านมลูกจักหน่อยนึง ย่างยากอยู่เด้อค่ะพากันย่าง อันแม่ปูว่าเซียน อันอ่อนสดแต่ว่ามันหันบ่ได้ค่ะสัญญาณในป่ามันบ่ค่อยมี ก็เลยต้องอัดเป็น คลิปจังซี่ให้เบิ่งก่อน อัดเก็บไว้ แล้วแม่ปูใช้เบิ่งสภาพป่านะคะเป็นยังไง นี่สภาพป่าเห็ดที่ แม่ปูมาเก็บมือนี่ พอตะได้หยุมหนึ่งค่ะนิดหน่อย ย่าง ต้องใส่เวลาย่างหาก่อน สภาพป่ามันก็สิเป็นจังซี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ป่าซุ่มอยู่ เห็ดอยู่ไสน้อว่าที่นี่เนาะ มันสิอยู่น้ำเฟิร์นน้ำ ไต่เฟิร์นแน่ก็มีจังซี่นะคะ ให้แม่ปูขามไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนค่ะ ฝั่งนี้ย่างละ ขามไปฝั่งหน้าก่อน ค่ะเห็นบ่ค่ะ ลูกบลูเบอร์รี่อะค่ะบ้านเท่าเอิญลูกบลูเบอร์รี่นี่คือต้นมัน ป่านี่ดกอยู่ค่ะคุณน่ะ ดำคึบซึบอยู่ แต่เขาเจ้าก็รับรับซื้อแล้วล่ะค่ะแต่ว่ากันโลละอันนี้อันนี้หน่วยแดงๆนี่คือเขาเอิญลิงงอนนะคะ อันนี้ก็คือเรดเบอร์รี่นะคะ มันสิอยู่ปะปนกันไปแต่ว่าส่วนมากนั้น อัน อันหมากแดงๆนี่อันเรดเบอร์รี่นี่มันสิมักกัน อยู่กลางแจ้งค่ะบ่ค่อยมักอยู่ที่ร่ม แต่ว่าอันซุ่มมันบลูเบอร์รี่นี่มันสิอยู่ อยู่ป่าชุ่ม บ่ค่อยมักกลางแดดปานใด ซุ่มเห็ดตายเบื่อก็มี ซุ่มเห็ดกินบ่ได้ดอกซุ่มนั่น เห็ดตายเบื่อ ฝนนี่มันยังเฟิ้นยังชุ่มๆอยู่ค่ะ เห็ดอยู่ไสเนาะบัดที่นี้เนาะ ตาแห้งดีอยู่ อันสิออกมากับพากันออกมาเด้อเห็ดเอ้ย เอ้ยตาบ่ดีเด้อนางเด้ออุ้ยหน่วยใหญ่ๆค่ะเก็บกินจะข้าวนึงก่อนอันนี้แก้ชุ่มคอได้ค่ะจังซี่น่ะ กินแท่น้ำได้ชุ่มคอดี แม่ปูมาเก็บเก็บสดๆไป เก็บไปให้เด็กน้อยกินยามมื้อเช้า ปุบปับมากินให้ไอ้ปุบปับกับอันพี่เพชรมากินคัก หน่วยจังจ้ะ เห็นบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องมันหลีอยู่มันหลีอยู่ มันหลีสายตาแม่ปูเห็นบ่นี่ นี่คือเห็ดอันเคลื่อนเห็ดขั้นตะแลนค่ะหรือว่าพวกแม่พวกคณะเก็บเห็ดนี่เขาจะภาษาคนเก็บเห็ดเอิ้นเห็ดเห็ดเหลืองนะคะ บ้านเฮากะเห็ดอะไรพี่เห็ดมันปูแม่นบ่ เห็ดเห็ดมันปูบ้านเฮาอะค่ะ ก็สิเป็นหน้าต่างสีนะคะยูงสีเด้อแม่ปูขออนุญาตเก็บก่อนเด้อค่ะ เก็บเห็ดหมูไปทางไหนพุ่นนี่ค่ะเดี๋ยวกันเก็บอีกก่อนเด้อค่ะเห็ด ดอกเล็กๆน้อยๆจังสีก็เก็บเอา อันซุ่มมันดอกใหญ่นี่ขายอันดอกใหญ่เนี่ยขายดอกน้อยนี่เก็บอู้ดอกใหญ่ดอกใหญ่เบิ่ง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 เอามาขึ้นดอกเดียวเลยล่ะ หมูพวกไปทางไหนล่ะคำแพงหึ คือขึ้นดอกเดียว เห็นบ่ค่ะ มือนี้เดมือนี้เนี่ยแม่ปู่เดพามาเก็บเห็ดเนาะเข้าป่าฝนกระตก ปกตกลิ้นค่อยๆดอกบ่ได้ตกแห้งแต่ว่าอาจจะ ห้ามลงมาแห้งก็ได้ งามบ่ค่ะ ถ้าอยู่ป่ามันบ่หกกันคือบ้านเฮาอั่น พอเก็บได้อยู่ พอเห็นอยู่ อันหมู่เขาจะเอาไปทางใดหมดแล้วบุนี่นะห้องอื่นเราพี่เทียบ โอเค เดี๋ยวแม่ปวน ย่าง <laughs> ย่างตามก็อันเป็นประจำค่ะเก็บเห็ดย่ามใดนี่ห้องเอิญตะมูเพราะว่าแม่ปูซ่า ซ่าแล้วอันคันเจอเห็ดอันมูหลายๆหลายๆนี่ แม่ปูสิยุ้มมาเลยค่ะบ่ได้ทำความสะอาดมาเลยล่ะเก็บยุ้มยุ้มมาเลย น่ะสิไปหาหมูกับเห็ดควักอยู่พุ่นนะ เดี๋ยวแม่ปูขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนเด้อค่ะแป๊บๆเนาะ แป๊บนึงอุ้ยเห็นอีกละเห็นอีกละเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนมาที่นี่ เห็นว่าคันสิไปกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเห็ดมันควักอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอิ้นอย่าเพิ่งเร่งเดี๋ยว ฝนลงละฝนลงละค่ะ มาหลายๆได้หลายเด้อพากันออกหลายๆเอื้อได้เก็บเมื่อเฮือนเด้อค่านมค่าแพมเพิร์ดค่าขนมลูกเด้อคำแพง โอ้ฝนฝนลงละค่ะฝนฝน ฝนลงเลย แป๊บนึงนะ ขามเขาขามห้วยมาอีกฝั่งนึงละค่ะ บุกบุกป่าฝาดง อยู่เมืองไทยโอ้ยงาน ป่านี่ไม่เคยได้เข้าเลย เห็ดก็มีแต่ซื้อกินเอา มาอยู่เมืองนอกบ่ค่ะ <laughs> บ่อยากสิพากนั่งก็ได้ ย่างหาเห็ดก่อนค่ะ ฝนตกจังซี่มันป่ามันชุ่มดี ขณะหาเห็ดเพื่อนหาเห็ด ป่ามันซุ่มจังซี่นะเห็ดออกดีค่ะ เห็ดอันเห็ดเหลืองนี่มันสิมักป่า มันสิมักชุ่มๆ ชุ่มๆแล้วมันจะออกดี หลังเทื่อมันจะรีตัวค่ะ มันสิมักยวน ไต่กอหญ้าบ่ซันก็ไต่ ไต่ใบสนจังซี่ค่ะหายากตาต้องดี ตาแม่ปูบ่ดีดอกค่ะ <laughs> ฝนตก อืม ฝนตก ไปย่างหาน้ำกันมาที่นี่ค่ะ นั่นนั่นนั่นเห็นละเห็นละเห็นละเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่เห็นบ่ ยุ่มหนึ่ง ยุ่มสอง ยุ่มสาม ยุ่มสี่ ยุ่มหาโอ้มือนี่มันมันมันแม่ปูขออนุญาตเก็บก่อนเด้อค่ะ <laughs> กันนั้นเศร้ามีแห้งค่ะ อันนี้ย่าแม่ย่าแม่ปลา อันเนี้ย เขาเรียกว่าย่าแม่ปลาย่าแม่เห็ดค่ะเขาเรียกว่าเซียนป่าเซียนเห็ดนะคะ
ค่ะ
พี่ทิพย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งรอบด้านนะคะ ขันว่ามีเหล้านี่แม่ปูกระลงอยู่ในป่านี่แหละค่ะเที่ยวห้องเอิ่นตะกันอยู่นี่แหละ อันน้องเจนน้องเจนออกออกซื้อได้บ่ค่ะ
ออกได้
ออกได้แม่นบ่ค่ะอันนี้น้องเจนนะคะ
ค่ะ
น้องเจนสาวโคราชเด้อค่ะสาวโคราชน้องไม่น้องไม่ อันพามาลุยเห็ดค่ะจอยค่ะค่ะค่ะงวดนี้ อันช่วงพักค่ะช่วงพัก พักเศร้ามีแห้งจะข้าวหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยลุยต่ออันฝนก็เศร้าตกแล้วแต่ว่า
ร้อนจังเลย
ฮ้อนค่ะฮ้อน อันแม่ปูก็ถ้าจะได้เครื่องถังดำน้อยๆนี่แหละค่ะ เครื่อง เครื่องถังดำน้อยๆนี่แหละถ้ากันได้ซ้ำนี่แหละพี่ทิพย์ก็ได้ถังขาวเครื่องถังขาวใหญ่อยู่ นี่อันเราเป็นเซียนแล้วค่ะ เขาเป็นเซียนแล้วเบิ่งน้องเจนกันนะ น้องเจนก็ได้ซ้ำๆกันกับแม่ปูล่ะค่ะเพราะว่าถังเราใหญ่กว่า
เจนดูหมิ่นนั้นมันเก็บได้นะ
เก็บได้เด้
ขนาดมันครั้งแรก
ถ้าตาไม่ลายได้อยู่
อัน พักเศร้ามีแห้ง เดี๋ยวอันงวดหน้ารอบหน้าแม่ปูสิพากินข้าวปลาเนาะค่ะงวดนี้บ่ได้เตรียมหยังมาเตรียมแต่ขนมปังกันมา ทุกเทื่อนี่ข้าวปลานี่ก็ อ่า สัมภาวุธเพียบ
ฝากฝากมาดามลูกชายมาดามทิพย์มั่งสิเพลงเพราะๆเนี่ยฝากมั่ง
ฝากใช่ไหม เพลงเพราะๆใช่ไหมไอ้ดำใช่ไหมถ้ามันทำ
เออ ฉันทำแล้วใส่
เออ
ยูทูบ แล้ว
โอเคเดี๋ยวอัน บักดำนะคะน้องดำนะที่ว่าอันร้องเพลงดีดกีตาร์นะคะเสียงม่วนๆหมอกำลังลง YouTube กำลังหัดเทศอยู่
ลงยูทูบ มาดามทิพย์
มาดามทิพย์เหรอ
ลูกชายมาดามทิพย์
ลูกชายมาดามทิพย์เหรอ
เออแล้วเดี๋ยวมา
search เข้าไปเลยได้ใช่ไหม
เออ
อัน
แล้วเดี๋ยวมาดามทิพย์จะทำกับข้าวด้วยทำของด้วยลงทีหลังก่อน
จอยอัน โอ้ยยะ
ช่วงนี้ช่วงเก็บเห็ดช่วงนี้ช่วงเก็บเห็ด
ไอ้ยะ ท่านสมัยท่านสมัย
มาดามทิพย์เข้าป่าก่อน
ปกติอันมาดามทิพย์เนี่ยอันประเภทอันซื้อออนไลน์นี่บ่รู้เรื่องหยังหรอกค่ะ <laughs>
ลูกทำไว้ให้หมดแล้ว
เออลูกเฮ็ดไว้ให้หมดแล้ว
เสิร์ฟเข้าอย่างเดียวค่ะ
นี่นะคะฝากลูกชายนะคะ search เข้าไปเลยค่ะลูกชายมาดามทิพย์เนาะ
จ้า
อันอันบักดำอะค่ะเอิ้นแต่บักดำมาละมันดำอีหลี อัน ไอบอลไอบอลที่เล่นกีตาร์ล่ะค่ะแกน นั่งรถเข็น สิตกลงจะผ่าไหม
จักแล้ววันจันทร์ถึงจะรู้
อืมวันจันทร์นี่อาจจะ